พี่นะคะ ขอคัพเค้ก 50 คัพ อร่อยๆ ให้ลูกชายหน่อยค่ะ
วันนี้ข้าก็ได้คัพเค้ก 50 คัพ ข้าก็แยกไข่ไปเลย ใส่น้ำตาล โคเล แล้วข้าก็ใส่น้ำมัน ข้าใส่นม ข้าคน ข้าร่อน ร่อนไปเลยค่ะ ร่อนไปค่ะ กวนไปค่ะ หนืดค่ะ ปั่นค่ะ ปั่นไข่ขาวค่ะ ฟูค่ะ ไปค่ะ คนค่ะ ลำไปเลยค่ะ เซิ้งค่ะ ลงถ้วยค่ะ เข้าเตาอบนะคะ แล้วข้าก็กินข้าว ข้าก็ขิงข่าค่ะ ข้าก็คุยค่ะ กินปลาร้าค่ะ ไปเลยนะคะ แล้วข้าก็มาดูค่ะ สุกฟูนุ่มนะคะ